อะไรลุงเดี๋ยวลุงก็โดนระเบิดใช่ไหม
ไม่โดน
<laughs>
เหี้ยเหี้ยเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวใต้นะครับเฮ้ยชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับเราอยู่กันในเกม Minecraft ใน map ที่มีชื่อว่า WILDFIRE หรือว่า
ที่มัน Wi-Fi อะนะเร็ว
ไฟป่า ความเร็วห้ากิก
เออ ห้าจี เลย
โอ้ยนะครับ
เราได้สปอนเซอร์จาก
อะไรวะเนี่ยวันนี้
เร็วๆกูหิวข้าวไอ้สัส
อยู่กับผมศูนย์เจ็ดสอง Striker นะครับทุกคนแล้วอยู่กันกับ Jukucrush Team member ทุกคนนะครับผม
ไฟล่างด้วยตัวคุณได้เริ่มแล้ว
ใครใครเอาโหวต map ก็โหวต map อาไปโหวตก็โหวต
โอ้โห
มาจากห้องไฟเมื่อกี้
ยังไงอะ
ตัดสามหาย
ยังไงอะ เฮียทำยังไง
เราจะไปยังไงสาวคนเราเนี่ย
ไอ้เหี้ยมากเลย
ถ้ามึงถ้ามึงอยากอยู่นานๆอ่ะมึงช่วยกูดับไฟไอ้สัส
ไปกันไม่ไม่ทุกคนคิดว่านี่คือแบบ พี วี พี ใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันคือ map ไอ้นี่เว้ยนักดับเพลิง simulator
อยากอยู่นานๆ
ดับไฟ
อยากอยู่นานๆอยากอยู่นานๆเรามากอดคอกันดีกว่าเนาะ
แล้วเราจะไปยังไงวะ
สักพัก พี พี ออน
มองมันมองมันมอง
ตอนหน้าต่อตากูเลยเมื่อกี้ เอ้า
เฮ้ย
เอ้า ผมได้เขียนมอดที่ทำให้โรงเรียนได้อยู่สูงขึ้นมา โอ้ย อ๋ออยู่ห้องน้ำด้วยกันสองคนเหรอเนี่ย
โอ้ว้าว
ว้าวเด็ดนะเนี่ยเราเนี่ย
กูเปิดทาง
โอ้โห อะไรใครบุหรี่บุหรี่
อีต่อบอกไว้สูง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 
เอาแล้ว
เอาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี เราอยู่แค่นี้แหละเราจะจ้องตากันอย่าทำร้ายกันเลย
เราจะมาดูกันว่าใครดวงดีกว่า
อินเสิร์ตเพนตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
มันไม่มีคำว่าทำร้ายกัน
อุ้ย ลักกี้
อ่ะ
เราจะอยู่จุดเดียวกันไม่ได้นะ
อะไรอ่ะคืออะไร
คืออะไร
เฮ้ย spectator เหรอโอ้โห
เอ้าเอ้า spectator มีพลังนี้ด้วยเหรอ
ใช่
โคตรเหี้ย
อะไรเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
ทำไมมีคนเสือกด้วยเนาะ
ไม่ไม่ได้เสือคนเดียวเฮียเสือกันเต็มเลย โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวมึง
นำแถวไหนมีทีน
ลุงแล้วเราจะดับไฟลุงลุงลุง
อะไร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 
มึงมึงมึงกูยังไม่ทันเดินเลยสัส
ปกตินี่ปัน
ลุงเรารอดแล้วลุง
โอ้โห
เดี๋ยวพวกมึงโดนกู เอ็น ที อาร์ แน่
รอดแหละรอดแหละ
อะไรลุงเดี๋ยวลุงก็โดนระเบิดใช่ไหม
ไม่โดน เหี้ยเหี้ยเลย
โอ้แล้วผมว่าเป็นคนเขียนแบบนี้ขึ้นมาเองแหละ
คุณอย่าเถียงกันคุณดูผู้หญิงเรือ
ลักกี้
คุณดูผู้หญิงเรือ
ลักกี้รู้ใช่ไหมว่า Sudden Death จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้บล็อกหมด ลุงจะโดนลุงโดนระเบิดแน่ๆเลย
รู้ไหมว่า Sudden Death จะเกิดอะไรขึ้น
ลุงลุงหลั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 ง
เฮ้ย fireball เหรอ
เบสลุงเบสลุงเบส
ใครบูลลี่ใครบูลลี่กูเนี่ยฮะ
ลิมนี่แหละนุ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวไปแจ็คไอ้ไอ้ยาอย่าไอ้
เออเก็บไว้ในที่ปลอดภัย
ไอ้ไอ้เอาเอาไงทำไม มึงบูลลี่อ่ะมึงบูลลี่อ่ะ
น้องจะเก็บไว้อย่างปลอดภัย
อย่าจุด
จะเก็บไว้
มันอยู่ข้างบนไอ้เอาบนเอาบนหัวมึงอะนะ
ลักกี้อยู่ไหน
แม่ง
เราจะไป เราสปีเตอร์มีพลังกว่านะ
อย่าไอ้หลิว ไอ้หลิวมันไอ้เหี้ยเป็นตกปลาไม่ติดไฟ what the fuck
อุ้ยมาติดไฟ
ชิบหายแล้วโอ้ยเหี้ย
นุ้ยแค่สามบอกเองนะนุ้ย
ลาก่อนพี่ลักกี้ ลาก่อนพี่ลักกี้
ลักกี้ไม่
ใช่ไหมอย่างว่าตัวไอ้หลิวจะโดนระเบิดใช่ไหมเลย
มันเป็นปลากลัวลุงลุงเชื่อใจผมเหรอ
ปันมาอยู่ด้วยกันเถอะปัน
อยู่ไหนวะ
มาอยู่นี่มาพีระมิด
ไม่
มันเป็นมันเป็นปลากลัว
เมื่อกี้อะไรมาก็ตุ่ม
กูตาย
ไอ้กูรออยู่ดิกูเป็นเวกเตอร์ดิ
โอ้เกทีทิ้งแบบ
ขออยู่ tower ได้ไหมอ่ะอุ้ยกูไม่ไปแล้ว
พี่
อะไร
ตายคนแรก
เฮ้ย
เกิดมาปุ๊บผมเดินตก
ไม่ไปแล้วทางนู้นไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เย้มึงจำไว้เว้ยทางไหนที่มันระเบิดแล้วอ่ะมันจะไม่ระเบิดต่อเว้ยถ้า
ไม่จริง
โอ้โหไม่จริง
ไอ้ไซมอนไอ้เหี้ยมึงอย่าเหลี่ยมเหมือนไอ้มอนนั่นดิวะ
เอ้า
ลักกี้
กูเสียวว่าตายเป็นหมูไปละบ๊ายบาย
ลุงเชื่อผมมันไม่ตายหรอก What the fuck
ทำไมกวางมันอยู่ข้างบนได้วะ
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูมึงจะเป็นเป็นสรรพสิ่งอะไรก็ตามอย่ายุ่งกับกู
เอ้า
ไอ้คนอยู่เฉยๆชนะ
เร็วไปอ่ะมันเกินไปว่ะทุกคน
กูเก่ง
อุ้ย
พาเป็นนี้ไม่ได้
แล้วกูจะขึ้นไปไงเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย
ช่วยด้วย
ลุงเบสสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ลุงเบสเป็นฆาตกรไอ้สัตว์กูเห็นลุงเบสไงน่ะ
ลุง
ไม่รู้อยากตกปลาว่ะ
ลุง
ลุงไม่ฆาตกร
ไม่มี
เอ้า
ใครก็ได้ฆ่าลุงเบสที
ปันเกี่ยวลุงปันเกี่ยวลุง
ลุงเบส
ลักกี้ลักกี้อย่าเผาลักกี้ไอ้สัตว์ลักกี้ลักกี้
ลุงเว้นเหนียว
เอ้ยใครใครทำอะไรใครทำอะไรอุ้ยอุ้ยรอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ
ลักกี้ลักกี้
ลุงจะมีอะไรหล่นใส่หัว
กูอยากสิงมึงว่ะลักกี้
ไอ้สัตว์
คือแบบ เฮ้ยไซโค โอ๊ย ลักกี้ลักกี้
เอ้า
หิวข้าวลุงจะแดกเนื้อ
ชิบหายแล้วดิดิทุบ ปุ้มไอ้เหี้ย โอ้โห
เรียบร้อย
ได้เลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ลักกี้ขอสิงหน่อย
มีการ โศกนาฏกรรมกันอยู่ตรงกลาง
ลักกี้ขอสิงหน่อย
สิงโต
คือ
โอ้ย
คือนะ
ที่อยู่ตรงกลาง
หัวแหลม
หัวแหลมแหลม
หัวแหลม
ลักกี้ไม่ใช่โอสไตล์ลักกี้
เดี๋ยวสไตล์ เดี๋ยวสไตล์
โยสไตร์
และดูพวกคุณขยันนี่กันเนาะ
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
เหลือสองคนแล้วคุณเหลือสองคนแล้วคุณเหลือสองคนแล้วครับ
กูสิงกูสิงลักกี้อยู่ไม่เป็นไร
ไอสัตว์ โอ้
อุ้ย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 เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะอุ้ย
เขายังรอดอยู่
เฮ้ย กูรอ spectator กูรอ spectator กูรอ spectator อยู่ไอ้ฟ้าฟ้า
Easy
เชี่ยกูขึ้นที่สูงแล้ว
ทางเดินอยู่ไหนวะทางเดินอยู่ไหนวะ
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะนั่นอ่ะ
โอ้โหใครบินวะเมื่อกี้
กูเห็นตายคนเดียวอ่ะเบสตารอน
อะไรอยากตกปลาหิวข้าว
อันนี้สุดท้ายแล้วนะทุกคนสุดท้ายแล้วครับ ให้กูบ้าง
ไอ้เคียไอ้เคียมอนไอ้สัตว์
อ้าววายวายวาย
มึงเป็นสิบสองทางไอ้สัตว์
อะไรลุงอะไรอะไรคอนกรีตไม่ไหม้ลุง
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่หด
ไม่ไม่ใช่ใช่
เออกูไม่มีทางขึ้นแล้ว
โอ้ยลงมาเลย
เจอทางไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีน้องไง เอาสวัสดีเงี้ย
ไม่ต้องหวัดดี
โอ้ย
อูกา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 
อะไรวะ ที่เราย้อนยุคกันอยู่แล้วนะ
อูกาอูกาโว้โว้โว้อูกาอูกาอูกา อูกาอูกาอูกา
เอ้า
อูกาอูกาอูกาวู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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่กู
วูวู
อ้าว
อูกาอูกาอูกา อูกา โอ้ย ไอ้ทำไมฟ้ามันไม่ตก
เอ้า
ไอ้เหลี่ยม
เอ้า
เหลี่ยม
อ้าว
ไอ้เหลี่ยมไอ้เหลี่ยม
นุ้ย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 ทำไมบล็อกตรงนี้มันว่างอ่ะ ใช่โคตรงนี้ตรงนี้บล็อกนี้มันว่างดีนะ
spectator มันเหลี่ยมมาเฮีย ก็มีตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ยังไม่มีคนกด subscribe นะแต่ลืมกด subscribe ด้วยนะผม กดแค่เฉพาะผมนะ คนอื่นไม่ต้องกด โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบาย